สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับตอน ขณะนี้ก็เวลา 5 โมงแล้วครับ ภารกิจวันนี้มาใส่มองดักตะข่ายเนาะ นานแล้วหลายคลิปหลายตอนแล้ว เราไม่ได้มา ใส่มองเลย ยาก <laughs> กว่าจะได้มาเนาะทำคลิป วันนี้ก็ภารกิจวันนี้มาใส่มองดักตะข่ายครับหมายเก่าครับ น้ำก็เริ่มลด หน่อยหนึ่งแล้ว ใส่จุดนี้ไปนี้หมายเดิมครับ เฉียงไปนี่เนาะ ว่าจะ ได้ปลาไหม มันจะหมานไหมรอบนี้ ไปติดตามเลยครับ มองก็ ตะข่ายก็ตะข่าย เก่าครับ9 เซน ตะข่ายเก่าแล้ว เริ่มจะ ขาดเยอะแล้วแต่เราเอามาใส่เรื่อยๆเนาะ เราไม่มีทุนจะซื้อใหม่เนาะ ขี่กันหล่อนเหมือนเดิม ฝาก็แตกแล้วเนี่ย หลุด ฝาก็แตกหลุด แตก ปิดไว้เฉย ไปตามครับ ครับ สวัสดีครับ ดักเสร็จแล้วครับ FC ทุกคน ดักเสร็จแล้วนี่ ดักนี้ไปถึงนู่น ดักนี้ไปถึงนู่นครับ ฝั่งนู้น ดักไปแล้วก็ยามกลับ ก็ไม่ได้สักตัวครับ เดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้เช้าเลยครับว่า จะมีตัว ปลาติดตะข่ายไหม ค่ำแล้ว5 โมงกว่าแล้วครับ พรุ่งนี้เช้ามันจะได้ไหม บรรยากาศ ท้องทุ่งนาเขียวขจี มาทางนี้ ตอนนี้ ต้นมะขามเหมือนเดิม ปีนี้ไม่มีลูกครับ ต้นมะขามลูกต้นนี้ น้ำเต็มตลิ่งแล้วก็ ไม่รู้เป็นไง มันไม่มีลูกปีนี้ นกปากห่างเกาะเต็มเลยต้นเนี้ยพี่ สวัสดีครับ FC ทุกท่านสวัสดีตอนเช้าๆเนาะ หลังจากที่เรา ใส่มองดักตะข่ายไว้เมื่อวานเนาะ ตอนเย็น ตอนค่ำ ก็เลย มากู้ตอนเช้าครับ นี่เช้ามืดเลย6 โมงเช้าครับ6 โมงเช้า ฟังเสียงเขียดร้อง ในทุ่งนา เสียงเขียดตัวเมียครับร้อง เขียดเยอะ ครับ FC ทุกท่านครับ ยามตะข่ายเสร็จแล้วเนาะ ก็หมานอยู่ครับได้มา3 ตัว 3 ตัวเนาะ ก็พอได้ปลาเนนตัวหนึ่งปลานกเขาตัวหนึ่ง3 ตัว เช้าแล้วครับหมอกน้ำหมอกน้ำค้าง เต็มเลยเนี่ย ดูบริเวณรอบๆครับ ใส่มองดักตะข่ายหมายนี้นะครับ เดี๋ยว ว่างๆจะ ไปดูมุมนั้นเนาะ ถ้าว่างไปดูไปดักมุมนั้น เฉียงไปทางโน้น ไม่รู้ว่าปลามันจะอยู่จุดไหนเนาะ ไปตามครับเดี๋ยวไปปลดดูที่บ้านนู่นดิน ครับถึงบ้านแล้วครับ FC ทุกคน ถึงบ้านแล้ว ถือว่าหมานอยู่เนาะ ปลานกเขา ใหญ่ นี่ครับ ปลานกเขาตัวใหญ่ ปลาเนน1 ตัว 2 ตัว ทั้งหมด3 ตัวครับ เดี๋ยวปลด ตะข่ายก่อนครับปลดปลาออกจากตะข่ายก่อนเนาะ แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน ตัวก็ ใส ใสสวยๆเลยครับเนี่ยปลานกเขา ใหญ่ขนาดนี้ ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม สวัสดีครับแบตหมดครับ ตะข่ายผืนเดียว ก็มานได้เนาะ ตะข่ายห่างๆ มันหมาน หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ใส่มองดักตาข่าย